เผยสเปคหลัก Redmi K70 Pro คาดใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 ความเร็ว 3.19 GHz ล่าสุดได้มีผลทดสอบของ Redmi K70 Pro ว่าที่เรือธงรุ่นใหม่บน Geekbench ออกมาแล้วครับ โดยสมาร์ทโฟนจาก Xiaomi โมเดล 2311 7R K664 ที่เชื่อว่าเป็นรุ่น Redmi K70 Pro ได้เผยสเปคหลักบน Geekbench ที่มาพร้อมกับ Android 14 ให้แรมมาที่ 16 GB โดยใช้ชิปเซตเป็น Octa Core 1 core บวก 2 core บวก 5 core มีความเร็ว clock สูงสุด 3.19 GHz ซึ่งชิปตัวนี้คาดว่าจะเป็น Snapdragon 8 Gen 3 ที่ยังไม่ได้เปิดตัวในตอนนี้ครับ ซึ่งในปีนี้และ Redmi K7 ซึ่งในปีที่แล้ว Redmi K70 Pro ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 2 ดังนั้น Redmi K70 Pro ก็ไม่น่าจะพลาดใช้ชิปเซต Snapdragon 8 Gen 3 นะครับสำหรับชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 3 เตรียมที่จะเปิดตัวในเดือนตุลาคม ในงาน Snapdragon Summit ครับ